3 ราศีที่ในระยะนี้นั้นมีแฟนเป็นคนไทยไม่ดี แต่จะมีโอกาสได้แฟนเป็นคนต่างชาตินะครับ เรียกได้ว่า 3 ราศีนี้มีโอกาสที่จะเสียดุลทางการค้านะครับ ท่านใดที่อยากจะรู้แล้วนะครับว่าเป็น 3 ราศีของท่านหรือเปล่านั้นก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากท่านกด subscribe ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของ kritconfirm ขอทุกท่านนะครับช่วยกรุณากดติดตาม kritconfirm นิดนึงนะครับจะกราบขอบคุณมากนะครับและก็ฝากอุดหนุนนาฬิกา kritconfirm ที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ยดวง ปากัว กระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับราคา 2,999 บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละ 10 ล้านเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับสำหรับ 3 ราศีที่มีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ ก็ต้องบอกว่าดาวเกี่ยวกับต่างชาติจะมีราหูดาวเกตแล้วก็มีมฤตยูเข้าร่วมด้วย 3 ดาวนี้ครับเป็นดาวเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนการเดินทางไกล เพราะฉะนั้นครับ3ราศีที่รับอิทธิพลอย่างชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือชาวราศีเมษชาวราศีตุลแล้วก็ชาวราศีธนูนะครับต้องบอกนะครับเมษตุลธนูเนี่ยนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าในชีวิตคุณที่ผ่านมาเนี่ยคุณคบคนไทยชีวิตมันชอกช้ำเหลือเกิน มันรู้สึกว่าไม่ดีเบียดเบียนอยู่ไปมีแต่ความทุกข์และคุณก็รู้สึกว่าคุณถูกหลอกถูกลวงมาโดยตลอดคุณถูกเอารัดเอาเปรียบมาโดยตลอดนะครับคุณถูกทำให้กดดันทางจิตใจอยู่แล้วมันทุกข์ทรมานเจอคนไม่ดี เพราะฉะนั้นครับผมแนะนำ3ราศีนี้นะครับในช่วงนี้อาจจะปรับเปลี่ยนไปหาทางพูดคุยคบหากับคนต่างชาติต่างภาษาเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีกว่า รวมถึงฮะถ้า3ราศีนี้เป็นสเปคของต่างประเทศเสียด้วย ดวงมันได้มันก็มีโอกาส แต่จริงๆแล้วไอ้ต่างชาติต่างภาษาเนี่ยผมไม่ได้เน้นว่าเป็นฝรั่งมังค่านะครับอาจจะเป็นคนไปในทางเอเชียด้วยกันก็เป็นไปได้ด้วยนะครับแต่เรียกได้ว่าเป็นคนต่างชาตินั่นแหละเพราะฉะนั้นครับชาวราศีเมษตุลธนูในช่วงนี้คบคนไทยจะเหนื่อยจะมีปัญหา แต่ถ้าคบฝรั่งคบต่างชาตินั้นต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ดีโดนแน่นอนคอนเฟิร์มครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกา kritconfirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร CZ ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ย ในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคล8ประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ 2,999 บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ